อ่ะโมโม่เล่าเหตุการณ์สิครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้ รถชนกันหรือว่าเขาล้มเองครับ ไหนไหนลองเล่าสิ
ล้มเอง
รถอะไรล้มครับ
รถไฟล้ม
ล้มรถมอเตอร์ไซค์ล้ม ไม่ใช่ตา นี่ตาเด็กตาเจ็บรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วคนเจ็บเป็นไงบ้าง
เจ็บเว้นไม่ลุกขึ้น
ตายปะ
ตาย
ตายหรือไม่ตาย
ไม่ตาย
ตายเลยเหรอ
เออ
แล้วใครมาช่วยเขา
พี่เหวอ
วิวอวิวอมาช่วยไปไหนอะ แล้วที่นี่ตาเนี่ย วิวอมาช่วยไปไหนครับ เอานี่มองโทรศัพท์นี่นี่ดูศัพท์ดูตัวเองนี่ดูตัวเองในโทรศัพท์ วิวอวิวอวิวอมาช่วยไปไหน
ไปคน
หืม
อันนี้คืออะไร
เอาเดี๋ยวคุยก่อนสิคุยกับนี่ก่อนนี่วิวอช่วยไปไหนก่อน
ไปเที่ยว
เอ้ยมั่วแล้วนี่
เดี๋ยวไม่ได้มั่ว
เอ้ยวิวอแล้ววิวอเอาคนไปทำไหนอะไปที่ไหนอะ
ให้โรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลแล้วเขาจะหายไหม
หาย
หายเหรอ
หายเร็ว
หายเร็ว
ใช่
โรงพยาบาลทำไงบ้างอะ ไปถึงทำไง
ต้องไปตรวจ
ไปตรวจแล้วไปไหนอีก
ไปยับเจ็บ
หืม
กงขาดู
ฉีดยาไหม
ฉีดยา
ต้องกินยาด้วยปะ
ฉีดยา
ฉีดยาตรงไหน
ตรงขา
ฉีดยาตรงขา อ่ะบ๊ายบายเลยไม่คุยแล้วกัน ยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานให้หน่อย ส่งจูบไหม
ลูกลูกลูก